สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมผมโพครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอาวุธของชูล่าในเกม Ragnarok Online กันนะครับ ซึ่งอาวุธทั้ง2ชิ้นนี้จะเป็นอาวุธที่มาจากแผ่นอนาคตด้วยกัน และผมจะพูดถึงเซตของมันด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง เอาละครับสำหรับอาวุธชิ้นแรกนั้นนะครับ จะมีชื่อว่า IllusionComboBattleGlove ครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้นั้นจะมาจาก patch ดัน Illusion of Frozen ครับ ซึ่งจะมาใน quarter ที่ 2 ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนครับ โดยคุณสมบัติของอาวุธชิ้นนี้นั้น มีค่าพลังโจมตีที่ 250 ครับ น้ำหนัก 50 เลเวล 4 ความต้องการอยู่ที่เลเวล 120 ครับ คลาสสวมใส่ได้เป็นคลาสชูล่าเท่านั้นครับ คุณสมบัติพิเศษของอาวุธชิ้นนี้ก็คือ เพิ่มพลังโจมตีสกิล Sky Bow และ Dragon Combo 10%ครับ และจะเพิ่มพลังโจมตี Sky Bow และ Dragon Combo อีกอย่างละ 5% ทุกๆ 2 การอัปเกรดครับ เพิ่มพลังโจมตีของ Tiger Cannon อีก 5% ทุกๆ 3 การอัปเกรดครับ โดยอาวุธชิ้นนี้นะครับจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมหากทำการ combo กับ Illusion Muffler ครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 40 หน่วย หากทำการอัปเกรดทั้ง 2 ชิ้นรวมกันบวก 7 ขึ้นไป จะได้พลังโจมตีของ Tiger Cannon เพิ่มขึ้น 20 หน่วยครับ หากทำการอัปเกรดรวมกันตั้งแต่บวก 18 ขึ้นไปนะครับ จะได้ลด cooldown สกิล Flash Combo ลง 1 วินาที และถ้าหากทำการอัปเกรดรวมกันบวก 22 ขึ้นไปนะครับ จะได้เพิ่ม damage ของสกิล Tiger Cannon อีก 15%ครับ วิธีการสร้างสนับ IllusionComboBattleGlove ครับจำเป็นจะต้องมีสนับ Combo Battle Glove บวก 9 ขึ้นไปครับ แล้วก็มีหิน Illusion Stone 100 ก้อน และมี Snowball อยู่ 100 ก้อนครับ ของชิ้นแรกครับ สนับ Combo Battle Glove สามารถหาได้จาก Monster Rovine อัตรา drop อยู่ที่ 0.01%ครับ ตัวที่ 2 ครับ Solid Rovine ซึ่งยังไม่เข้ามาในตอนนี้นะครับ จะมีอัตรา drop อยู่ที่ 0.05 เปอร์ และตัวสุดท้ายครับ Anki Snowy จะมาพร้อมกับ patch ดัน Illusion of Frozen ครับ มีอัตรา drop อยู่ที่ 0.5 เปอร์ครับ ของชิ้นที่ 2 ที่ต้องหาครับ ก็คือ Illusion Stone ครับจำเป็นต้องหาถึงจำนวน100ก้อนด้วยกัน สามารถหาได้จากการทำ quest ของดัน Illusion ทุกดันเลยครับ ของชิ้นที่ 3 ที่ต้องหาครับ ก็คือ Snowball จำนวน100ก้อนครับ จะ drop จาก Anki Snowy เช่นกันครับ ซึ่งมีอัตรา drop อยู่ที่ 10%โดยเมื่อหาของทั้ง 3 อย่างมาครบแล้วนะครับ จะสามารถเอาไปคุยกับ NPC ที่ดัน Illusion of Frozen ได้ครับ เพื่อทำการแลกเป็นสนับ IllusionComboBattleGlove มาครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดถึงสนับตัวที่ 2 กันก่อนเลยนะครับ ก็คือสนับ RayKnuckle ครับ สนับตัวนี้นะครับจะเป็นสนับของเซตอาวุธ Ancient Hero ด้วยกันครับ โดยจะมีเซตของมันก็คือ Ancient Hero Boot ครับ มาดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง สนับ RayKnuckle นะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 185 ครับ น้ำหนัก 70 เป็นอาวุธเลเวล 4 ครับ ความต้องการของเลเวลอยู่ที่ 101 คลาสที่ใช้ได้มีแค่ชูล่าเท่านั้นนะครับ คุณสมบัติเสริมนะครับ บวกพลังโจมตี 10 หน่วยทุกๆ 2 การอัปเกรดครับ เพิ่มพลังโจมตีของ Tiger Cannon 4% ทุกๆ 3 การอัปเกรดครับ และเมื่อทำการอัปเกรดบวก 9 ขึ้นไปครับ จะเพิ่มพลังโจมตีของ Tiger Cannon อีก 15% หากบวก 11 ขึ้นไปนะครับ จะทำการลด cooldown ของสกิล Tiger Cannon ลง 1 วินาที ถ้าหากสวมใส่กับรองเท้า Ancient Boot นะครับ จะมีโอกาสที่จะเพิ่ม Strength 20 หน่วย และเพิ่มพลังโจมตี 15%เป็นเวลา 7 วินาที เมื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพครับ โดยต่อไปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบของอาวุธทั้ง 2 ชนิดนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมนั้นทำการพิจารณากันเอานะครับ ว่าอาวุธชิ้นไหนนั้นมีข้อดีและไม่ดียังไง โดยผมจะกล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับ เกณฑ์ที่ผมจะใช้นะครับก็คือตัวอาวุธนั้นจะทำการบวก 15 แล้วนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นเซตของอาวุธนะครับ ก็คือจะทำการบวกแค่ 10 เท่านั้นครับ จะได้เป็นการเปรียบเทียบให้มันใกล้เคียงกันเท่านั้น ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาเริ่มจากที่อาวุธสนับ IllusionComboBattleGlove ครับ โดยหากตัวอาวุธนี้บวกถึง 15 แล้วจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 355 หน่วยครับ จะได้โบนัสของ Sky Bow และ Dragon Combo ถึง 45% โบนัสของ Tiger Cannon 25%ครับ หากส่วนมัดนั้นบวกถึง 10 แล้วจะได้ Max HP อยู่ที่ 1,100 หน่วย และ Max SP อยู่ที่ 60 หน่วยครับ หากรวมเซตทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวอาวุธชิ้นนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ถึง 395 หน่วยครับ Tiger Cannon จะเพิ่มพลังโจมตีถึง 60%ด้วยกัน ลด cooldown ของ Flash Combo ลง 1 วินาทีครับ Sky Bow และ Dragon Combo จะเป็น 45%เหมือนเดิมครับ ได้ Max HP อยู่ที่ 1,100 หน่วยครับ และ Max SP อยู่ที่ 60 หน่วยครับ ข้อดีของอาวุธชิ้นนี้นะครับ เป็นอาวุธที่สามารถหาได้ภายในเกมครับ และทำได้ไม่ยากจนเกินไป ผู้เล่นชูล่าหลายท่านสามารถหามาได้ด้วยตัวเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอาวุธสนับ RayKnuckle กันบ้างนะครับ หากอาวุธชิ้นนี้บวกถึง 15 แล้วจะมีพลังโจมตีทั้งหมดอยู่ที่ 360 หน่วยครับ เพิ่ม damage Tiger Cannon อยู่ที่ 35%ลด cooldown ของสกิล Tiger Cannon ลง 1 วิครับ ส่วนรองเท้า Ancient Boot กันบ้างนะครับ 5บวก10 ไปแล้วจะได้ Max HP อยู่ที่ 500 หน่วยบวกด้วย 6%ครับ และ Max SP อยู่ที่ 50 หน่วยบวกด้วย 3%ครับ ลด Speed Cast อยู่ที่ 0.3 ครับ หากรวมคุณสมบัติเซตและทั้งหมดแล้วนะครับ จะมีโอกาสได้ Strength บวก 20 หน่วย และ Attack บวก 15%เป็นเวลา 7 วินาทีครับ Attack ทั้งหมดอยู่ที่ 360 หน่วย Tiger Cannon ยังอยู่ที่ 35%เหมือนเดิมครับ ลด cooldown Tiger Cannon 1 วินาที Max HP อยู่ที่ 500บวก 6%เหมือนเดิม Max SP อยู่ที่ 50บวก 3%เหมือนเดิมครับ ลด Speed Cast ทั้งหมดอยู่ที่ 0.3 วินาที โดยข้อดีของเซตสนับ RayKnuckle นะครับ สามารถนำไปอัปเกรดเป็น Pattern RayKnuckle และ Great Hero Boot ได้ครับ โดยทั้งสองชิ้นนี้ผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับ ผมจะทำการแปะรูปไว้แทนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อสรุปโดยรวมในมุมมองของผมนะครับ หากเป็นเซตแล้วนะครับ ตัวเซต IllusionComboBattleGlove นั้นจะมีภาษีมากกว่าครับ ทั้ง damage พลังโจมตีที่สูงกว่า และบวก damage พลังโจมตีของ Tiger Cannon ที่สูงกว่าถึง 60%ด้วยกันครับ ส่วนในกรณีที่ตัวสนับนั้นไม่ได้ทำการ combo กันแล้ว ตัวสนับ RayKnuckle นั้นจะมีภาษีที่มากกว่าครับ ด้วยการที่มีพลังโจมตีที่มากกว่า และมีพลังโจมตีบวกโบนัสของ Tiger Cannon ที่มากกว่าครับ แต่จริงๆ แล้วไอ้ตรงชิ้นส่วนของเซตของมันนะครับ ซึ่ง IllusionComboBattleGlove นั้นเซตของมันจะอยู่ที่ส่วนมัฟครับ ส่วนของเซต RayKnuckle นั้นตัวเซตของมันจะอยู่ที่ส่วนรองเท้าแทน ซึ่งอาจจะไม่สามารถนำเปรียบเทียบมันกันตรงๆได้นะครับ เพราะว่าเป็นของคนละชิ้นส่วนด้วยกัน แต่ถ้ามองในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ผมมองว่าสนับ IllusionComboBattleGlove นั้นจะใช้จ่ายในงบที่น้อยกว่าครับ เนื่องจากว่าเป็นของภายในเกมจะมีราคาที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าของที่มาจากไข่อย่างสนับ RayKnuckle ครับ สนับ RayKnuckle นั้นถือว่าเป็นสนับที่มาจากเซต Ancient Hero ครับ เป็นสนับมาจากไข่แน่นอน ซึ่งของที่มาจากไข่นะครับ จะทำให้มีค่าใช้จ่ายมากกว่าของมาจากภายในเกมแน่นอนครับ แต่ส่วนสนับ RayKnuckle นั้นยังมีอนาคตที่ไกลกว่าในระดับหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าตัวสนับนั้นสามารถนำไปอัปเกรดได้อีกขั้นหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปข้อมูลในวันนี้ครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดในส่วนไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ ส่วนนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ บายครับ